สิงโตเดอะสตาร์ค่ะ พี่เต๋าคะก็ เห็นล่าสุดโพสต์ใน Instagram ก็เปิดตัวมาปุ๊บ ก็ตกใจว่าเอาเลิกแล้วเหรอ คนก็เลยงงว่าอ้าวน้องเขาเป็นเกย์เหรอ
คือการเล่นออกกำลังกายการไปบิ้วตัวเองให้กลายเป็นตัวใหญ่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเกย์นะฮะ คนที่เป็นผู้ชายจริงๆแท้ๆเขาก็เล่นกันเยอะแต่ตอนหลังเกย์สาวเกย์อะไรก็ไปเล่นกันเยอะเพราะว่ากะกะไปกินผู้ชายในฟิตเนส
เอ้า ก็คือหิวเลยว่างั้น
<laughs> ใช่ไงกินตามห้องนงห้องน้ำ
แต่จริงๆแล้วพี่เต๋ารู้ไหมคะว่าน้องเขาเป็นเป็นเป็น
ไม่ไม่เราไม่ทราบว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่าเราเราก็ชื่นชอบเขาตั้งแต่เขาประกวดเดอะสตาร์แล้ว
ใช่ผมก็ชื่นชอบ
นะฮะเขาตัวเล็กๆน่ารักน่ารักฟันห่างๆหน่อยนึงแต่ว่าเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ช่วงนึงเขาจะหล่อมากแต่ตอนหลังเหมือนเขาเล่นมากจนเกินไปแล้วก็เหมือน
จนร่างใหญ่ไปหมด
ร่างมันใหญ่แล้วน้องเขาด้วยความที่ก็โครงสรีระเขาตัวเล็กอยู่แล้วไง
อือหือ
หัวเขาก็เลยเล็กไม่ได้ใหญ่ตามตามไอ้แขน muscle
หัวอะไรแม่
หัวหัวเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
หัวที่มีหน้านี่แหละค่ะ หัวศีรษะเออ
หัวศีรษะอ่า
แหมต้องจะเป็นหัวอย่างอื่นนะฮะ อ่านั่นแหละค่ะพอพอเล่นมากเกินไปมันจะกลายเป็นป๊อปอาย
อืมแล้วคือแบบอยู่ดีก็โพสต์แล้วก็เหมือนว่าอ้าวอกหักแล้วคืองงว่าแล้วแล้วคนเขามาหันไปซูมกันว่าสรุปแล้วมันเป็นมือผู้ชายไม่ใช่มือผู้หญิง
อกหักคือยังไงไม่เข้าใจ
คือเขาไม่เคยเปิดตัวเลยว่าเขามีแฟน
เหรอ
จนอยู่ดีเมื่อวานอ่ะโพสต์ในไอในใน Instagram ก็กลายเป็นว่าเหมือนเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นรูป
แล้วมือมือใครมือผู้
เป็นรูปจับมือเขากับเป็นอีกมือผู้ชายคนเป็นมือนิรนามแต่เป็นมือผู้ชายแต่คนอ่ะเข้าใจว่าเป็นมือผู้หญิง
อ๋อเหรอคะมันก็แล้วแต่จินตนาการของคนนะเพราะว่าคนเราในเอกมโนโทเพอร์เจอร์นะฮะเราอาจจะมองเป็นมือผู้ชายก็ได้อาจเป็นมองเป็นมือผู้หญิงก็ได้จำได้ไหมว่าเคยมีพระเอกคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ก็เคยเคยมีภาพหลุดแล้วก็เห็นแต่เท้าอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะเท้าผู้หญิงหรือเท้ากระเทยเพราะเท้ามันใหญ่มาก
อืม
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็คือเท้าผู้หญิงนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะเราก็อย่าไปจินตนาการเขาเยอะเกินจนเกินไปเพราะก็น่าเห็นใจน้องเขาอ่ะเขาก็เขาก็ทำมาหาเลี้ยงชีพแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยมีข่าวเสื่อมเสียก็แค่เขาเล่นกล้ามจนใหญ่กินเวจนเยอะแล้วก็ไปออกตัวต่อให้เขาจะคบกับผู้ชายหรือต่อให้เขาจะคบกับผู้หญิงพี่ก็ว่ามันไม่ผิดแล้วมันก็ไม่แปลกแล้วฮะ
อืม ไม่แต่คนก็มองว่าเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องความรักเลยหรือว่าแบบเพศทางเลือกหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยค่ะพี่เต๋า
คนเราเนี่ยนะเขาจะพูดไม่พูดเนี่ยมันต้องอยู่ที่นักข่าวไปถามไปถาม
อืม
ถ้าเราไม่เคยไปถามเขาเนี่ยเขาก็พูดไม่ได้
ค่ะ
เขาจะมาวิ่งมาหาเราพี่พี่ถามผมหน่อยได้ไหมว่าผมเป็นเกย์หรือเปล่าเขาก็ตอบไม่ได้พี่พี่ถามผมหน่อยว่าผมเนี่ยผมมีแฟนผู้หญิงผู้ชาย
อืม
มันไม่ใช่ไงนักข่าวต้องถามเองหลังๆน้องๆนักข่าวต้องต้องทำการบ้านแล้วไปถามเวลาเจอแล้วต้องทำการบ้านเพราะว่าพี่เคยเจอดาราหลายคนก็บอกว่าเนี่ยเขาเลิกกับสามีแต่ไม่เคยถามเรื่องเขาเลิกกับสามีเลยแต่ไปถามเรื่องอื่นหมด
เพราะอะไร
<laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่พี่เต๋าดูปกป้องสิงโตนะ
ไม่ได้ปกป้องกูกลัวถูกฟ้อง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันพอดีมันต้องพอดีเออ
<laughs> ค่ะ แต่โดยโดยโดยส่วนตัวพี่เต๋ารู้ไหมว่าว่าน้องเขาแบบมีรสนิยมแบบนี้หรืออะไร
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กน่ารักอ่ะ
อืม
เขาก็เลี้ยงแม่เมื่อก่อนเขาก็เปิดร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมขายขายยำวุ้นส่งยำวุ้นเส้น่
ค่ะ ใช
เราก็มองเขาตรงนั้นแหละภาพภาพเราคือภาพในอดีตที่เราเจอเขาครั้งแรกแต่ภาพปัจจุบันเขาเปลี่ยนไปยังไงเขาทำงานดีแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วและอีกอย่างสิงโตพี่ไม่ได้ว่านะฮะสิงโตเขาไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งไงเขาเป็นเบอร์สามเบอร์สี่ไปแล้วพี่ก็เลยไม่ได้สนใจแล้ว
อืม แต่คนเขาก็บอกว่าอุ๊ยแบบตอนนี้เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการมากเพราะว่าหุ่นเอยอะไรเอยก็มีคนทุ่มเงินรับงานกินข้าวยกขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เต๋า
เหรอคะ
<laughs>
สเปคแม่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ชอบไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะเหรอคะไม่แน่ใจค่ะคนคนอยู่ในวงการบันเทิงมันก็จะเจอข่าวประเภทนี้แหละพระเอกพระรองหรือตัวประกอบก็จะบอกว่ามีกระเทยเลี้ยงบ้างล่ะมีคนนั้น support บ้างล่ะเป็นเรื่องปกติอะมีข่าวดีกว่าไม่มีข่าวค่ะ
แล้วพี่เต๋าคิดว่าเขาจะต้องมาแบบเปิดตัวเลยไหมหลังหลังจากที่โพสไอจีขนาดนี้แล้วคนก็เป็นแบบชวนสงสัย
เอ๊ะเขาทำราชการใช่ไหม
เป็นข้าราชการเป็นทหารอากาศ
เขาไม่เปิดเปิดไม่ได้หรอกค่ะเปิดไม่ได้ต่อให้เป็นก็เปิดไม่ได้แต่พี่เชื่อว่าน้องสิงโตสิงโตคงไม่เปิดเพราะว่าสิงโตเขาเป็นผู้ชายแท้
เป็นทหารเรือ อืมทำไมเสียงแท้ครับแท้ลงล่างเลย
ทำไมอ่ะไม่ผิดนะคะเขาเป็นผู้ชายแท้ทำไมอ่ะผู้ชายแท้เขาก็ชอบเล่นวงเล่นเวทดูแฟนบุ๋มปนัดดาสิเห็นไหมคนล่าสุดเขาก็เล่นร่างกายฟิตใหญ่เราอย่าไปตีว่าผู้ชายเล่นเวทออกกำลังกายมีกล้ามใหญ่โตเป็นกล้ามปูเนี่ยต้องเป็นแม่เก้งแม่กวางทุกคน
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคห้าสิบห้าสิบ ครึ่งครึ่ง
<laughs> ใช้คำว่าโอเคห้าสิบห้าสิบอีกแล้วก็เธอเป็นคนสงสัย
ก็ ก็ครึ่งครึ่งไงก็เมื่อก่อนก็เคยเข้าฟิตเนสไงก็เห็นเอ๊ะทำไมคนนี้ไม่ค่อยมาเล่นฟิตเนสเลยแต่กล้ามใหญ่มากวันๆก็เดินไปเดินมาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เดินแต่ห้องน้ำแล้วก็อ๋ออ๋อน้องเขาสงสัยท้องเสีย
แต่คนหลายๆคนก็บอกว่าถ้าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็เป็นก็ยังเป็นคนดีในวงการบันเทิงครับเป็นคน
คือเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเพศไหนก็แล้วแต่เขาจะประตูหน้าประตูหลังก็แล้วแต่พี่บอกเลยว่าถ้าเขาเป็นคนดีเราก็ต้องเราก็ต้องยินดีกับเขานะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นกระเทยแล้วไงอ่ะกระเทยมันไม่ดีตรงไหนหรือเป็นเกย์มันไม่ดีตรงไหนเหรอคนในวงการบันเทิงพระเอกหลายคนก็เป็นเก้งเป็นกวางคนในวงการบันเทิงผู้นางเอกหลายคนก็เป็นทอมเป็นดี้เป็นเลสเบี้ยนเป็นเรื่องปกติตอนนี้เราอยู่ในยุคของยูนิเซ็กแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาโฟกัสเลยว่าผู้ชายหรือเกย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เขาเป็นคนดีแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขดีที่สุดค่ะติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ